นอกจากนั้นเนี่ยเรื่องของการลักลอบเล่นการพนันนะคะสำหรับการสั่งการของทางมหาดไทยเมื่อวานนี้ ก็ให้ทางจังหวัดใช้อำนาจและกลไกฝ่ายปกครอง พร้อมบูรณาการทุกภาคส่วน เพิ่มความเข้มงวดอย่างเข้มข้นค่ะ รวมไปถึงพิจารณาเรื่องการปิดสถานที่งดกิจกรรมและการดำเนินการอื่นๆ เพื่อที่จะเป็นการเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโควิดด้วยค่ะ
ค่ะทีนี้มาดูขั้นตอนนะคะจริงๆก็มีการเผยแพร่ไปก่อนหน้านี้อธิบายให้เข้าใจง่ายๆเพราะเมื่อวานนี้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเนี่ยท่านก็ชี้แจงด้วยนะคะว่าวิธีการทำยังไงคือท่านบอกว่ามีการผ่อนผันเป็นไปตามมติครม.ให้แรงงานต่างด้าวเนี่ยสามารถดำเนินการได้นี้มันก็จะแบ่งออกเป็นประเภทคือแรงงานต่างด้าวที่เขามีนายจ้างนะคะมีสถานประกอบการประสงค์จะจ้างงานต่อประเภทที่2ก็คือแรงงานต่างด้าวที่ไม่มีนายจ้างโดนเทบ้างนายจ้างไม่ยอมต่อให้หรือยังไงนะคะแล้วก็สถานประกอบการจ้างงานประเภทที่3คือผู้ติดตามก็คือบุตรของคนต่างด้าวที่มีอายุไม่เกิน18ปีอยู่ในราชอาณาจักรแล้วก็ทำงานอย่างถูกต้องตามกฎหมายเป็นกรณีพิเศษนะคะ
ค่ะ
โดยท่านรัฐมนตรีบอกว่าคนงานนะในส่วนต่างด้าวทั้ง3ประเภทนี้ต้องดำเนินการตามแนวทางที่ประกาศไว้ใน2ฉบับค่ะคือ 1. คนงานต่างด้าวที่มีนายจ้างสถานประกอบการประสงค์จะจ้างงานรวมไปถึงผู้ติดตามซึ่งเป็นบุตรแล้วก็คนต่างด้าวที่อายุไม่เกิน18ปีขั้นตอนคือนายจ้างเนี่ย พาคนงานต่างด้าวของคุณเนี่ยขั้นตอนแรกไปตรวจโควิดก่อนนะคะตรวจสุขภาพโรคต้องห้ามก่อนนะคะกับทางโรงพยาบาลที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดจากนั้นพอตรวจเสร็จปุ๊บซื้อประกันสุขภาพเพราะน้องเขาเนี่ยนะคะจะต้องอยู่กับเราในนาน2ปีซื้อประกันไว้เลยยาว2ปีนะคะ โดยต้องดำเนินการภายใน16เมษายน64จากนั้นนายจ้างก็ชำระค่าคำขอค่าธรรมเนียมการอนุมัติทำงานผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสง่ายมากเลยนะคะธนาคารกรุงไทยจำนวน 1,900 บาทนะคะแล้วก็ยื่นคำขออนุมัติทำงานแทนคนต่างด้าวผ่านระบบออนไลน์ให้กับคนงานต่างด้าวที่ผ่านการตรวจคัดกรองโควิดภายใน 13 กันยายน 64 อันนี้คือระบบออนไลน์ซึ่งคนต่างด้าวที่ได้รับอนุญาตทำงานจะต้องไปจัดทำทะเบียนประวัติที่มีใบอนุญาตทำงานอยู่ด้านหลังของบัตรสีชมพูตามที่กระทรวงมหาดไทยกำหนดไว้ไม่เกิน 12 พฤศจิกายน 64 นะคะเข้าใจง่ายๆ 1 ตรวจสุขภาพนะ
ค่ะ
2ทำประกัน 3 หลังจากนั้นไปทำเอกสารขอบัตรสีชมพูนะคะ
ค่ะ
ส่วนถ้าแรงงานต่างด้าวคนไหนไม่มีนายจ้างอะไรทำยังไงก็ไปเหมือนกันไม่เป็นไรเลยไปขอตรวจสุขภาพเหมือนกันตรวจโควิดตรวจสุขภาพแต่ว่าอันนี้คือต้องออกตังเองก็ซื้อนะคะในส่วนของประกันสุขภาพเอง2ปีแล้วก็จ่ายเงิน
อืม
1,900 บาทเหมือนกันแล้วก็ไปขอหลักฐานนะคะในส่วนของบัตรสีชมพูเหมือนกันนะคะ
ค่ะแต่ว่าต้องไม่ลืมนะคะที่จะต้องมีการลงแจ้งรายชื่อผ่านระบบออนไลน์ด้วยไม่ต้องเดินทางไปที่ไหนเลยนะคะเพราะว่าอันนี้มันเป็นแบบ
ใช่ค่ะ
New Normal แล้วนะคะเขาไม่ต้องการให้เกิดการแออัดนะคะขอให้ท่านลงทะเบียนแจ้งรายชื่อผ่านระบบออนไลน์ค่ะระหว่างวันที่
ใช่
15 มกราคมจนถึง 13 กุมภาพันธ์นะคะถ้าเป็นแรงงาน ต่างด้าวที่เข้ามาอย่างผิดกฎหมายที่มีนายจ้างให้นายจ้างจัดการให้แต่ถ้าหากว่ายังไม่มีนายจ้างนะคะ
อืม
ก็ทำเอง เพราะว่าในระบบนี้เนี่ยเขาจะมีให้ถึง 4 ภาษาด้วยกันนะคะ มีภาษาไทย กัมพูชา ลาว แล้วก็เมียนมานะคะ ซึ่งก็สามารถจะไปลงทะเบียนและก็หลังจากลงทะเบียนเสร็จเนี่ยก็ค่อยทำตามขั้นตอนที่คุณวัสมนได้ชี้แจงไป แต่มีจุดที่น่าสนใจก็คือว่าแรงงานเถื่อนที่เข้ามาในบ้านเราตอนนี้มีถึง 500,000 คนด้วยกัน
โห
คำถามคือเข้ามายังไง แล้วตอนนี้เนี่ยเรายังอยากทราบความคืบหน้าอยู่นะคะ กับเรื่องของขบวนการลักลอบนำแรงงานต่างด้าวเข้ามาอย่างผิดกฎหมายว่าทำงานกันไปถึงไหนแล้วตรวจสอบไปถึงไหนแล้ว เพราะว่านี่ปล่อยให้คนเข้ามาถึง 500,000 คนเนี่ย
500,000ไม่ใช่จำนวนเนี่ยตอนแรกเนี่ยมีข่าวว่า300,000ด้วยซ้ำไปนะที่ว่าหลุดเนี่ย300,000นี่500,000นะคะแล้วก็ช่วงหลังๆพอดีว่าประเด็นโควิดเนี่ยเรื่องของบ่อนมันมากลบเรื่องนี้ไงแต่เดี๋ยวรายการเราตามต่อนะยังไงก็ต้องทวงถามนะกระบวนการขั้นตอนลักลอบเข้าแรงงานต่างด้าวนะคะ
ค่ะ ค่ะ